ปดเลยเว้ยเป็นพอดีอ่ะ เหี้ยปดมาก็ยกมาได้อีกสัตว์ เมื่อกี้ยกไม่ได้ลูกมันเตะ เลือกเตะชิบหายเลย
ตรงหัวนี่ไปบ่เป็นเลยพี่ลูกตรงหัวจะเอาอะไรนอกจากได้แต่หัวเนี่ย
กูไปดูเขาซะเขาอยู่ไหนมันก็ไปทางอีกทางนี้ก็ไม่อยู่
ศูนย์ศูนย์
เออไปเลยไปเลย มันแป๊บนึงอ่ะ
มาสั่นมา
เดี๋ยวเล่นฟันอีกเดียวพี่
โอ้ย ที่หาทำเลยวายเนาะ เหี้ย
ไม่ให้สันแบ็ค
ไม่มีคนเต็มเลยนะ
สันแบ็คคอวายเลย
ที่หันหลังไปไหนไปนั่นเลย
จะต้องมาจากโหลดอะไร นี่รถเราจะไหนรถ เตะแรงนี่
ตีมา
ตีมา
โอ้โหลูกต่ำเล่นอ่ะ
เฮ้ ย
สองศูนย์จะต้องพายจะเส้นเด้อ
พี่ตัวพี่นัทดิผมคิดว่าพี่นัท
ดิมาดิ
มันเล่นได้แล้วมึง
จะ
มานิวมา
เดินก็ถึงเตะมานะ
นิวมานิว
ออก
เฮ้ย
หนึ่งสอง
จะต้องแกจะเอาให้ได้เลยครับผม
มึงเสิร์ฟวิญญาณต้องหนูเสิร์ฟ
สองพี่
สองสอง
สามหนึ่งชัด
สามหนึ่ง
เดี๋ยว
เหนื่อยนี่
โอ้เกือบตรงนั้นเลยจันต้อง
เปิดไก่แท้พี่เปิดใกล้เลย
เขาออกคอนเทนต์
แน่นอนเลยแรงนี่ เร็ว เอาเร็ว
โดนโดนอยู่ เหม็นกูว่าเลย
มามานิ
สี่
มีคนมาที่เลยว่าไอ้เหี้ยจะต้องมากันแม่งเสือกแม่งเข้ามา
วมา
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
นิวมานิว
เอา
ตีดิ
มาพี่
โอ้ย ไปเอาไป เก่งบนเน่นบนเน่นเลยเลยอ่ะ
สองสี่ครับ
มันเตะโดนหน่อยเดียวเองเมื่อกี้
อ้าวอ้าวมาเลยลูกเสิร์ฟมา
เอ๊ะมา
สามสี่
เฮ้ย
เอ๊ะ ปล่อยปล่อยปล่อย อะไรวะ เอ๊ะ โอ้โห ตายห่าเลยพี่
สี่เท่า
โคตรเซียนหลังเท้าเหรอจันต้อง
เขาเอาเงี้ยงเงี้ยอยู่หน้าอยู่ กี่เท่าของพี่ เฮ้ย
เดียวพี่แค่ขา
ห้าสี่
เยอะอยู่เลย
ไป ตีมา
เอ้า
เฮ้ย
เก็บมา
นี่คือผมผิดกับพี่ผมอะ
หกสี่
เจาะหายตัวที
มามามาแรงๆกว่านี้แรงๆกว่านี้
อยู่ที่ตีนมัน บอกว่าสูง
ผมไปแล้ว
เฮ้ย
เจ็ดสี่
เปิดโดนกลางหัว
มามาเร็วมา แล้ว ตีมา
โอ้เตะช้าชิบหาย
แปดสี่
มึงโดน
มามามา
สวยพี่นี่เนี่ย
มีบ่มีบ่
ตายตายตัวเสีย บุญแดงยกเว้ย
มีบ่เร็ว มาดิ มาดิ
ทำทีเลย
โอ้ยตายตายมาเลย
ห้าแปด
โดนขึ้นเลยเมื่อกี้อะพี่ ตาย พอมันกันได้อยู่ใกล้นิ้วแล้วเนี่ย
เก้าห้า
แอมตีเต็มแรงโดนหลังตีขึ้นเลยเมื่อกี้
โอ้
เฮ้ย
ศูนย์ห้า
นิ้วมานิ้ว
เอานี่มายกนี่มา
หันหลังเลยพี่
ข้าวอ่ะ
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
จัดมันพี่จัดมัน
มาจะต้อง
เฮ้ย เฮ้ยวะ เฮ้ยลง
ออกพี่
เราจะรู้เรื่องเลยนะจะรับอีกเลยนะ ไป
หัวทันเลยพี่มันเกินหัวแล้วผมบรรลุแล้ว
หกหนึ่ง
โอ้
เจ็ดหนึ่ง
เฮ้ย
สองเจ็ด
หมดแล้วนิ้วอ่ะ งงละงงละ
ตายชิบหาย รู้ละ
แปดสอง
โอ้พี่ตั้งต่ำกันเนี่ย
จะอะไรวะไอ้เรื่องแม่งชิบหายเลย
นี่มันไม่ใช่วันของผมพี่
เกี่ยวหรอก
เดี๋ยวนะพี่
คนอื่นยังเล่นได้กัน
โอ้ ก็ โอ้โห รออยู่
ครับเริ่มเกมครับ
ตั้งลมนะ
เกมมันดี
อะไรวะแปดหนึ่ง
กาวแล้วของ
โอ้โห
ออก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 
อะไรของพี่เนี่ย โอ้ย เหนียว
ว่าไงพี่
ฮะ เอาเอา
จบเกมอยู่แล้ว เอาเอามา โอ้
มาใหม่มานิวมา
มันนะเห็นไหมล่ะเป็นแผ่นนะ
เย่
แท็กติกนะ
โมโห
แท็กติกการรั่ว
เอาเร็ว เอ๊ะ โอ้
โย่
มาดิ หนักๆหน่อย
โอ้ย มันไม่ลงเลย
บอพี่ เนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมก็เต็มตีนเยอะพี่อะ
ไล่ๆกันไปนะ
ได้ แล้วต้องตั้งต่ำเมื่อกี้ เอ้ย
เดี๋ยว
มาดินิว
มาเลยออกตัวอย่างนี้เลย ตัวยังขา
มันได้ไหมพี่ซ้าย
ไม่เกี่ยวหรอกนี่ก็พยายามเลย
ผมลองว่าเฉยๆมันบ่ขึ้นน่ะ
คนอื่นเขายังได้เลยแต่มันมาโดนเต็มแปลงไงสัส
โอ้ย
อะไรครับเนี่ย
มาเร็ว
โอ
ออกให้วะ
้ ไอ้เหี้ย
มาเห็นแล้วเมื่อกี้อะ
มันซอมบี้เลย
เอาเอาพี่เอา ปาดมาแล้ว โอ้โห
เนี่ยชมนะครับ
โมงแล้วเมื่อกี้ว่าออก
สองสาม
แต่ที่สุด
เออ
สามสาม
อ๋อพี่
เอ๊ะไม่ได้เถียง
เราเราที่มึงพูดคนเดียวอ่ะนิ้ว
อยู่ ตั้ง comeback อยู่ comeback ตั้งแบ็ค
บอกอันเนี้ยเนี่ย
โอ้ ยิง comeback กูได้อะ
ตั้นยกให้กูมาเตะเนี่ย โอ้ยนิ้ว
มานิวมึงมา
มึงก็ทำไปก่อนสิตะกร้อลูกสุดท้ายเนี่ย
นิว
หาย
ออกออก
นั่นส่วนกำลังอีก
โอ้
บอกแล้วบอกแล้วเนี่ย หายมึงก็
วันนี้มันไม่ใช่วันของผม
โบเกียวหรอก
แต่ละองค์สมเพาะกันเลยแท้
ศูนย์ศูนย์ มันก็ต้องเตะได้นะไอ้เหี้ยนี่จะไล่ยกออกซ้ายออกขวามึง
สวย
มันติดดีดูก็โดน พอพอพอ
ศูนย์ศูนย์
ตีทำไมเนี่ย โอ
เอา
้
ไป
ย
มาเนาะ
ออกออก
หนึ่งศูนย์
ออกเอาอะไร
พอกันเลยไอ้เหี้ย
เอาอะไร
โอ้
อันนี้ออกอีกเนี่ย
ย มีแบบชนะแล้วออกสองคนเหรอ
เรียบร้อย เนาะ
เอาแจก ใช่เลยเดียว
หนึ่งเท่า
มึงเปิดดีๆโอ้ยกูทำแต้มจ้างไอ้เหี้ยนี่ทำเสียจ้าง
มาไอ้นิวมา ตั้งเก่งเลย
ลูกเดียวเกม
มาเลยนิว
มึงเลือกดีๆเลือกดีๆ
คนไม่เห็นตรงกลางมา
ผมไม่ได้
ไป
เกม
ไปไปไป
ต้องการเหรอครับ ต้องการผมอีกไหมครับ
มันต้องการอย่างเดียวครับ ถ่ายทิ้งแล้วก็ถ่ายเอาโจรทิ้งไปเลย
เอาว่าเต้พันแถมจานต้มด้วย.